ภารกิจกินเห็ด7วันมื้อนี้มื้อที่3แล้วพี่น้องเห็ดเด้อนี่เห็ดนี่คือเห็ดค่ะ แซ่บมาเจอกันในไลฟ์ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการกินเห็ดวันที่3แล้วนะคะคือเปิด YouTube สักนิดนึง กินเลยค่ะไม่ล่ำรอไม่รอรีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้23หน่อยค่ะทุกคนค่ะ ตั้งใจตำเองเลยนะอันนี้คือแบบ ทำเองทุกคนแล้วดูมะกอก ตำเองตำเอง ปลาหมึกฉ่ำๆยั่วๆขอหน้าจอก่อนขอหน้าจอให้หน่อยขอหน้าจอหน่อยจอยฉันหน่อยกดไลค์กดแชร์ให้ฉันหน่อยฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องกินแล้วเอา ตำเองค่ะ มาช่ำๆซอยค่ะ สวัสดีครับ อันนี้เห็ดสองอย่าง เนี่ยจะเปิดเสียงไม่ได้นะเสียงมันเข้าแม่จะตัดลง YouTube เนี่ยมันติดลิขสิทธิ์ อร่อยมาก สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ผักในนี้ต้องกินให้หมด เนี่ยมัน น้ำหนักต้องผอม กินเห็ด7วัน อร่อยขอบคุณค่ะปุ๊กกี้ อร่อยมาก ตำเองทุกคน มันมีมะกอกด้วยมันเลยอร่อย แล้วก็แบบ อร่อย นะ เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยว23ตามให้นะคะทุกคนเลยถ้าตามกลับได้ตอนนี้เหลือ20คนสามารถตามได้อยู่ แซ่บ บีบง่ายมาก แซ่บดี ทุกคน แบบ แล้วปลาหมึกอ่ะ ปลาหมึกมาคลุกๆกับน้ำส้มตำอ่ะทุกคน แบบว่า โอ้ย สู คือสวรรค์บันดาลแท้ เมื่อพบพานสาวเท่าเลยแหม แซ่บ แซ่บแซ่บ ช่ำๆปลาหมึกนี่เบิ้งปลาหมึกช่ำๆจนสั้นหมดเด้อเดี๋ยวนี้ทั้งหิวทั้งแซ่บทั้งอีหยังหมดเด้อทุกคน เดี๋ยวเด้ออย่าฝ่าเด้อสิคุยน้ำอยู่ ปิดดูด้วยลูก กลับมาจากต่างประเทศยังไม่ได้เก็บเพื่อนเก็บซ้ำหกปิดประตูหน้าบ้านนะ แสงมันอันนี้ ลูกกินบ่หมด เส้นใหญ่นี่กว่ามันสิได้กินข้าวแล้วเทื่อน
อาบน้ำทั้งวัน
ตักกับข้าวให้แล้วกับนั่งเบิ่งกับข้าวก่อนนั่งพิจารณาอาหารชั่วโมงหนึ่ง นี่คือเส้นใหญ่ เข้าห้องน้ำ2 ชั่วโมง เข้าห้องน้ำ2 ชั่วโมงนี่บ่ได้เฮ็ดหยัง นั่งเบิ่งโทรศัพท์ซื่อๆ หิวป่ะปลาหมึกคือหนึบดีมาก ทุกคน เข้าหน้าจอให้แน่เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ อย่าคาแต่เบิง อย่างเงี้ย ดังนั้น ใครที่เล่น TikTok แล้วบอกไม่มีเป้าหมายมีนะคะ มีแมวมองนะคะ ทำให้ดีมีแมวมองแน่นอนนะคะ อันนี้คือดีมากเนี่ยต้องแดงสดๆน้ำลายแตกเลยบัวนัด กินเห็ดใช่ไหม เห็นแล้วหิวพี่กันบอก เดี๋ยว23ต้องสโลว์ลงหน่อย งานอะไรครับ งานก็คือ หมายถึงว่าคนที่ติดต่องานรีวิวมากับที่23อ่ะ ที่คุยค้างไว้อยู่อ่ะ เดี๋ยว23จะส่งคอนแทคให้บริษัท แล้วคุยผ่านบริษัทค่ะ23จะไม่รับงานเอง มันคือข้อตกลงมันคือข้อสัญญา ว่า ก็คุยผ่านบริษัทจ้ะ ก็ดีนะ23มา23จะได้ไม่ต้องคุยเอง23ก็ขี้เกียจ23มันเป็นเลขมงคล ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อ กินพริกให้ดูหน่อย อ่ะกินให้แล้วนะกินให้แล้วนะกิน <laughs> ดีปะล่ะ สวัสดีน้องแก้มจ้า เกาลัดอร่อย อยู่จังหวัดสกลนครขอบคุณ400คนค่ะสวัสดีค่ะ จริงๆอ่ะ23อยากแคปหน้าจอไปลง YouTube ด้วยนะแต่ว่า กลัวมันจะเป็นแบบลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ติดรายชื่อเนาะ ถ้าใครมาดูย้อนหลังไม่ทันไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้นะคะถ้าดูไม่ทัน หิวเลย เนี่ย แล้วส้มตำอ่ะกินกับปลาหมึกต้มอ่ะ ไม่โคตรดีเลยทุกคนจริง สามารถซื้อสนับสนุน23ได้แล้วนะ เมคคาเดเมียก็มีอร่อย น้ำลายแตก ไม่ได้ทำค่ะปากสวยอยู่แล้ว 1.2K ขอบคุณค่ะพี่การขอบคุณค่ะ อยากกินมา มาเลย แซ่บ แซ่บทีแต่ว่าขาดสมไปหน่อยนึงว่ะ เมื่อกี้ขั้นลูก มันเริ่มอิ่มเนี่ย เริ่มอิ่มก็เลยตีอันนั้นตีอันนี้หิวเลย ตำอะไรนั่น ส้มตำกินกับเห็ด เห็ดคือเยอะมากเลยนะเป็นหม้อเลยนะแต่พี่23กินหมดแล้ว กินเห็ดจะทำให้หน้าใส พี่23หนูอยากเป็นผู้คุม น่าจะตัดสินใจอะไรได้แล้วนะคะทุกคน <laughs> ขอโทษทุกคนจริงๆ <laughs> วันนี้พี่จะกินหมดไหมไม่หมด แต่ตำเผื่อลูก อิ่มแล้วเนี่ยกินส้มตำเจ๊ แต่ต้องกินเห็ดให้หมดอ่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ มาให้ของขวัญแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเหรอน่ารักจังพรุ่งนี้มาอีกนะคะไลฟ์เที่ยงนะ ไลฟ์วันละ2 ชั่วโมงตอนเที่ยงอย่างเดียว พี่ก้อยขอบคุณค่ะ ตำเอง ผักนี้ต้องกินให้หมด เอาหัวใจไหม เจ๊ส่งให้ ขอบคุณค่ะ ใส่ผ้าจะถามพระ ของขวัญน้อยอย่างเงี้ย ต้องรวบรวมนานๆได้ลงที <laughs> ไม่ค่อยมีใครเมตตาแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะส้มตำขอบคุณค่ะ เขาคงพอไม่มีดราม่าก็ไม่มีคนสงสารเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต้องมีดราม่าป่ะถึงจะมีคนสงสาร <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ต้อง กินเห็ดให้หมดก่อน เดี๋ยวภารกิจไม่จบสิ้น สวัสดีทุกคน แล้วมีขนมจีนหน่อยๆ อิ่ม ขอบคุณค่ะ เมย์ โบนัสเขียนอะไรอ่านไม่ทันนะโบนัส อยากกินมามา แซ่บดี แซ่บดีเหรอ บ่ได้กี่ตัว แซ่บบะล่ำบะเหลือ Hello จ้ายาย Hello จ้าพี่ๆ กินเผ็ดเก่ง มันได้แห้งกินเผ็ดมันได้แห้งพี่น้อง มันแบบว่ามันจวดนะแม่มันซวงน่ะ เออต้องใส่คำว่ามันซวง เป็นแซ่บเลยยาย แซ่บ มุ้ย สวัสดีพี่สาวสวัสดีค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่มาดู